วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Nang Kor นะจ๊ะซึ่งลงคลิปปีละครั้ง ตอนนี้เราได้มาเที่ยวที่สปป.ลาว ตอนนี้กำลัง ไปต่อดิ ช็อต feel ช็อตไมค์อยู่ตอนนี้ ช็อตไมค์ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ในด่านตรวจคนเข้าเมืองตม. ก็อาจจะช็อต feel หน่อยๆ เพราะว่าไม่ค่อยได้แบบ พูดคุยบ่อย เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวลาวด้วยกันนะคะ คือนั่งมินิบัสไปที่สะพานมิตรภาพไทยลาว เราเอาที่จอดรถมาที่ตรงนี้นะจ๊ะทุกคน ข้ามสะพานแม่น้ำโขงแล้วนะ รถฝั่งนี้สวยอะ PM 2.5 นะคะ ที่เห็นนะคะ เลิศไปรุ่นพี่ เยเล่หันมาทักทายหน่อยเร็ว
ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถตู้จะไปที่แลกเงินและจะไปกินข้าวเช้าครับ
โอเคค่ะ ตามนั้นนะคะ ข้ามฝั่งมาเสร็จแล้วนะ เราก็มาแลกเงินก่อนขึ้นรถตู้ก่อนจะไปกันต่อ โดยที่ร้านนี้นะแลกเงิน แล้วแต่ว่าเราจะแลกเท่าไหร่ คือเงินที่แลกมานะ เราแลกแค่1,500นะ ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวข้าง ที่ข้างทางนะคะ ที่ร้านนี้ อันนี้คือเฝออาหารมื้อแรกของเราที่ลาว ปื๊ดถ้วยบักใหญ่แม่ อันนี้คือถ้วยขนาดกลางนะทุกคน นี่ถ้วยขนาดน้อย นี่ถ้วยน้อย ตอนนี้เรากำลัง เข้าด่านเก็บเงิน เพื่อที่จะไปวังเวียงต่อ ถึงแล้ว ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะจ๊ะ ที่พักที่วังเวีย
ที่พักชื่อว่าอะไรนะ
ง แป๊บนึงนะ
ช็อตฟิว
คือที่พักนะจ๊ะ
เรือนพักจำปาลาว
เรือนพักจำปาลาวจำปาใจ เดี๋ยวเราเอาของเข้าที่พักก่อนนะ นี่นะจ๊ะ
นี่เป็นบรรยากาศภายในที่พัก ขอบอกเลยว่าดีมาก
ไงบ้างที่พักโอ้ย
ที่พักดูบรรยากาศดี
ฮารุฮารามารุ่น
อะไรใดๆอยู่
อะไรอ่ะ
โลเคนีดูแบบ
แบบว่าแบบ
โอนีอยู่เนาะ
ใช่ ไปนะคะเป็นห้องรวมห้องมิกกระเทยนะคะ นี่นะคะห้องขอใส่รองเกิบเข้าห้องก่อนอันนี้คือเป็นห้องรวมนะคะรุ่นพี่ป้าดซื้องานแต่งมั้ง รุ่นพี่แป๊บนึงนะคะรุ่นพี่นี่ค่ะ โอ้ยรีวายสวยฉันนอนกับรีวายดีกว่า นี่มีอู่ด้วยนะจ๊ะ โอ้ยรีวายสวยว่าถ่ายโฟหมดภาพยนตร์ถึง นี่นะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นน้ำกันไปพายคายักคาใจ นี่เรือคายัก นี่ก็มีคนกึ่งๆอยู่ เออชายเทร้อยเปอร์
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ล่องเรือพายักนะครับ
เงาแล้ว นี่จ้าคายักคาใจ อีดอกคันนี้ <laughs> อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ สวยสวย เตรียมตัวออกเดินทางได้ ทักทายหน่อยเร็ว พี่เกิร์ลทักทายกล้องหน่อยเร็ว พี่ออฟพี่เพียทักทายกล้องเร็ว วิดีโอ ฮัลโหล ฮัลโหล Hi โอเคตอนนี้เราก็ขึ้นฝั่งแล้วนะด้วยสภาพที่ไม่ไหวมากไงบ้างอีวารีวิวดิ หยือ ครีมรีวิวเร็วหน่อย รีวิวทริปกิจกรรมนี้หน่อยสิกิจกรรมล่องเรือ
เป็นกิจกรรมที่สนุกมากสนุกไอ้สนุกจริงๆแต่ว่าแบบเหนื่อย
อ๋อ
เหนื่อย
เออ
แต่สนุกสนุกสนุก
พี่เพียวไงบ้างกิจกรรมนี้
สวัสดีวันนี้เราก็ทำ activity ที่แบบ adventure มาก แล้วเราก็ได้รู้จักชาวต่างชาติเยอะมากเลย
โอ้ย
ทั้งแบบโซนยุโรปเนาะแล้วก็โซนเอเชีย แล้วเราก็ได้รู้ว่าความที่แบบ Persexual ของเราเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างซึ่งเราเข้าคนได้ทุกสัญชาติ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่าใครจะได้ชาติไหนนะ
<laughs> มาลุ้นกันนะคะ กำลังเดินกลับที่พักกันนะจ๊ะ เหนื่อยมาก เฮต้าไงบ้าง
Funny.
โอเค ออกตอนนี้ก็เดินมาออกหาอะไรกินนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็จะ1 ทุ่มแล้ว
เวลากี่โมงแล้ว 1 ทุ่มแล้วใช่ไหม ตอนนี้คือ
6:48 นาที
โอเค
ตอนนี้เราก็เดินมาหาของกินของใดๆ
กินอะไรดีอะรีวาย
กินนี่
เฮ้ยเดี๋ยวหาของกินก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกลางคืนของวังเวียง ที่ใกล้ๆที่เราพักกันนะคะ ไปเดินไปหาอะไรกินกัน นี่ก็ได้ร้านอาหารมื้อแรกแล้วนะจ๊ะเป็นชื่อร้านอะไรนะพี่ตะ โอลาไล restaurant จ้าเดี๋ยวมาดูเมนูกันนะจ๊ะ นี่เมนูราคาก็ทั่วไปนะ นี่มีของหวานด้วย
ไหนมานีเวอร์
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Night Market ที่เวียงจันทร์นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราก็ไป have dinner มานะครับผมแล้วก็ มาเดินนะครับผมที่ตลาดอะไรนะ
ไหนมานี
เอาไหมพี่15,000
รีวายไงบ้าง อ่ะไหม
อายังอ่ะ
อันนี้บรรยากาศตอนเช้านะจ๊ะ morning จ้า กำลังมาหาอะไรกินตลาดเช้าของวังเวียงกัน
ในตลาดเช้า แม่ค้าพ่อค้าจะนำอาหารมาขาย ส่วนมากจะเป็นอาหารสด ไม่ว่าจะเป็นผักพื้นบ้านเนื้อหมูปลาสดๆ รวมถึงอาหารป่าแปลกๆ มาวางขายกันริมถนน เรียงรายทั้งสองข้างทาง
แฟร์
Don't stay awake for too long, don't go to bed.
ตอนเช้า
I'll make a cup of coffee for your head. You'll get you up and going out of bed.
จะไปไหนกันจ๊ะ
วันนี้เราจะไปกันที่ ไปไหนวะ <laughs> บูรกูลกับ ผาน้ำชัย ใช่เอา
เอา ชด
ผาน้ำไซ
โอเค
ผาน้ำไซ
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ผาหนำไซกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่จะขึ้นผาหนำไซแล้วนะกำลังซื้อน้ำก่อนแนะนำว่าให้ซื้อน้ำขึ้นไปก่อนนะคะไม่นั้นตายค่ะ โชว์ตั๋วหน่อยโชว์ตั๋วขึ้นผาหนำไซหน่อย นี่เรากำลังไปขึ้นผาหนำไซนะ นี่คือทางขึ้น นี่เรากำลังขึ้นไปบน ผาหนามไซโอปอเร็วๆ นี่ดูทางขึ้น ป้าคุณน้องไงแล้ววันนี้เอา ป้า activity แต่ละวันนี่คือเลือดแห้งเมื่อวันสะพายเรือวันนี้ขึ้นเขาค่ะ
มีลูกหาบเหรอ
รีวิว หน่อยคิม
รีวิวอะไร ทุกคนครับ
ตอนนี้กำลังอยู่ใน กำลังคิดว่าจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่ นี่นะจ๊ะเราก็ ขึ้นมาถึงครึ่งทางแล้ว บรรยากาศ เหลืออีก35 เมตรคิมไงบ้างรีวิวหน่อยเร็ว พาหนำใส่โอเคพี่
35 เมตร
รีวิวหน่อยพี่เกิ้ล
พูดเกือบตายเหงื่อออกมา
แต่เยเล่ว่าไง ทางชันมากนะทางชันมากทุก ถึงแล้วนะคะผาหนามไซใครไม่ว่างห้ามมานะคะ
และนี่เป็นบรรยากาศด้านบนของผาหนามไซ สวยมากและร้อนมากเช่นกัน
เป็นไงบ้างเยเล่ เยเล่หันหน้ามาแล้วก็ทักทายหน่อยบอกไงบ้างเยเล่
สบายมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้กลับลงมาจากผาหนามไซแล้วนะคะ ใช่ ก็คือทางลงเดี๋ยวให้ดูนะ มีลงง่ายกว่าทางขึ้นนะคะ เพราะว่าเราเลือดกรุ๊ปดี ขึ้นว่าเหนื่อยแล้วนะคะตอนลงก็คือแบบ
พวกนี้เนี่ยไปกันที่ไหนคุณไปอยู่ที่ไหนอยู่
เรามาบูรคุณกันต่อนะจ๊ะ นี่นะทางเข้า นี่จ้า ไปส่งดีกว่าไปคนน้อยอ่ะ โอ้ยมีกระโดดน้ำด้วยเหรอ แล้วเราก็มาพักกินข้าวเที่ยงกันตรงนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงที่บูรากูล2กันนะจ๊ะ
เรามาเล่นน้ำกันที่บลูลากูน2กัน และนี่เป็นภาพบรรยากาศของบลูลากูน2มีทั้งกิจกรรมเล่นน้ำ กระโดดน้ำ เด็กที่นี่ว่ายน้ำกันเก่งมาก
ตอนนี้เรากลับจากเล่นน้ำวังเวียงแล้วหน้าอาจจะหน้าแดงหมดแล้วเพราะแดดแรงมาก ตอนนี้กำลังจะไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนสักแห่งนี่แหละเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เราจะมาเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะ เดินมันต้องเดินเข้าไป มีบรรยา
และเราก็มาเล่นสงกรานต์กันต่อที่ริมแม่น้ำซอง ทั้งกินดื่มกันเต็มที่ เช้าวันที่ 3 เราต้องเก็บของกลับไทยกันแล้ว ความสนุกผ่านไปไวมาก
ตอนนี้เรากำลังออกจากวังเวียงไปประตูชัยกันนะจ๊ะ
ประตูไซเป็นอนุสรณ์สถานก่อสร้างในระหว่างปี พุทธศักราช 2500 ถึงปี พุทธศักราช 2511 เพื่อเป็นการสดุดีวีรชนผู้ร่วมรบเพื่อประกาศเอกราชจากประเทศฝรั่งเศส พระธาตุหลวง นับเป็นปูชนียสถานอันสำคัญยิ่งแห่งเวียงจันทร์และเป็นศูนย์รวมใจของประชาชนชาวลาวทั่วประเทศ และปรากฏความเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ของดินแดนทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงอย่างแยกไม่ออก สถานที่นี้ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญอย่างของประเทศลาว
ตอนนี้เราเข้าไปไหว้พระธาตุเสร็จแล้วนะคะ มีการสรงน้ำพระธาตุด้วย นี่บรรยากาศร้อนมาก แนะนำให้ใส่แว่นตาดำมาหรือทากันแดดประมาณ SPF 101
โอเคครับ วันนี้เราก็เป็นวันสุดท้ายเราจะกลับไทยแล้วนะครับ วันนี้เราก็กำลังจะข้ามแดนไทยลาววุ่นวายที่สุดก็คือ Google โอเค บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
See ya.
See ya.
ปาด มึงเสียชีแล้วนี่มันเนี่ย